สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โนงฟาร์ม แฟมิลี่ กำลังจะให้เหยื่อเป็ดเหยื่อไก่ดูความหิวของเขานะครับ ตอนนี้มันหิวกันแล้วเนี่ย รอกินข้าว รอกินเหยื่อ <laughs> อาหารเยอะ รอกินอาหารเนี่ย ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวพ่อให้กิน วิ่งรอ รอทุกอย่าง ไก่ก็รอ เป็ดก็รอ เนี่ย เดี๋ยวให้กิน ให้ดูกบก่อน กบรอไหม ได้เวลาให้อาหารเขาไง ไหนกบรอไหม กบรอกินเหยื่อไหมลูก รอกินเหยื่อแล้วมั้งนี่ ฮะ ไหน รอกินเหยื่อเนี่ย นางรอกินเหยื่อเป็นแถวเลย <laughs> นางรอกินเหยื่อเขาละ เขารอกินเหยื่อ นี่ เดี๋ยวลองเอาเหยื่อโรยให้เขานิดนึง เดี๋ยวก็ให้จริง แป๊บนึงเอาเหยื่อก่อนนะครับ ดูสิเขาจะออกมาไหม เขาหิว ต้องให้ไก่ก่อน แล้วเขาทีหลัง นี่ให้เหยื่อเขาก่อน มาแล้ว หิว ก็พากันออกมากินแบบนี้ วิธีกบกินเหยื่อกินแบบนี้นะครับ มันจะกระโดดงับกระโดดงับในน้ำนะครับ อันนี้คือเหยื่อกบ ดูที่ปลา รอกินเหยื่อไหม ไหนรอกินเหยื่อไหมลูก เออ รอกินเหยื่อแล้วเนี่ย น้ำที่เป็นสีนี้น้ำประปานะครับนี่ น้ำประปา เราก็ใส่กระดินเหนียวด้วย มันก็เป็นสีแบบนี้ สีธรรมชาติ สีของสระ พวกนี้นี่ ตะข่ายจะแตกอยู่นี่ นี่ พวกนี้ตะข่ายจะแตกอยู่นี่ หิวจัด จิกกัน เดี๋ยวพ่อให้กิน เดี๋ยวพ่อให้กิน เดี๋ยวให้กินเด้อ เดี๋ยวพ่อไปผสมเหยื่อก่อนนะ ใจเย็นๆ ใจเย็น ไอ้เจ้าปลาดุกก็ใจเย็นๆ เนี่ย รอกินเหยื่อสะเทือนไปหมดน้ำ ว่าจะไว้สัก 2 เดือนคงไม่ไหวอะ กลัวบ่อแตก แตกแน่ๆ บ่อ 4 คูณ 5 อันนี้ 4 คูณ 5 อันบ่อกบ 3 คูณ 3 เดี๋ยวผสมเหยื่อให้ไก่ก่อนนะครับ